แซ่บไฟลุก บีน้ำทิพย์สวมบิกินี่อ่านหนังสือ เห็นแล้วใจหวิว ทำเอาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจบางกันเป็นแถวเลยจ้าสำหรับนางเอกสาวดีกรีซุปเปอร์โมเดล บีน้ำทิพย์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ลุกขึ้นมาเพิ่มอุณหภูมิให้อินสตาแกรมต้องลุกเป็นไฟ ด้วยการโพสต์ภาพถ่ายอวดโมเมนต์สุดหวิวตามประสาสาวโสด ขณะนั่งอ่านหนังสือกับชุดบิกินี่สีเขียว ให้แฟนๆได้ส่องหุ่นแซ่บกันจนตาแตก เพราะขนาดมีหนังสือเล่มโตมาบดบังช่วงล่าง แต่ก็ไม่สามารถปิดความเซ็กซี่ของสาวบีไว้มิด อีกทั้งชุดบิกินี่ทั้งเว้าสูง อวดสะโพกที่ขาวเนียน บวกกับท่าโพสสุดยั่วยวนชวนให้หนุ่มๆจินตนาการไปไกล ทำเอาหนุ่มๆหลุดโฟกัสไปตามกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้บอกเลยว่าถูกอกถูกใจแฟนคลับสุดๆ กับช็อตแซ่บไม่มีแผ่วของสาวบีน้ำทิพย์ถึงขนาดต้องออกมาส่งอิโมจิไฟลุกใส่คอมเมนต์แบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ